สวัสดีครับเดี๋ยวเรามา test ทดลองระบบไฮดรอลิกก็ได้สตาร์ทพร้อมเนาะครับเนาะอ่ะสตาร์ทลูก เร่งเลย โอ้เสียงรถดัง เร้าใจดีจริงๆเครื่องใหม่เปี้ยเลยครับเด้อ โค้งตัวนี้เป็นโค้ง ของบิ๊กคิวแล้วก็ เครื่อง ZT55 พัด155คือ15แรงครึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งในระบบเขามายกระบบที่หำ ยกไปมีดนาเด้อ ดูระบบนาก่อนนะครับเนาะเพิ่งราคากันยังบ่ทันได้ครบแล้วครับเด้อยกไปมีดนาขึ้นโอ้ขึ้นเร็วลงเร็วครับเครื่องพอตอกๆนะครับเด้อ แล้วกดลงกดลงกดขึ้นได้หลายเทียลูก นี่คือใบมีดนานะครับเนาะกดขึ้น ขึ้นเร็วมากเลยครับเครื่องแค่ตอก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 แค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อ ระบบเฮาบ่ซ่า ขึ้นปื๊ดเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งเอาอีกครับ หลายๆรอบ หลายๆรอบจะเทสดู ลงเร็วขึ้นเร็ว เร็วเพราะปันว่า เครื่องบินนะครับเนาะ ในการ กระบอกสูบกระบอก ใบมีดนี่สุดยอดเลยครับเด้อขึ้นเร็วมากๆเลย ทันใจ พัฒนามาจนได้ดีเท่าที่เขาต้องการนะครับเนาะเครื่อง เท่านี้ใบมีดเท่า ขึ้นเร็วลงเร็ว เป็นปกติยกได้แค่นั้นแหละยกไว้ไปดูหางที่นี่ยกหางดูครับ เทสระบบหางเนาะครับเนาะดูว่าระบบหางเพิ่น ยกขึ้นโอ้หางขึ้นเร็วเลยพี่น้องเด้อยกสูงเลยพี่น้องเด้อดู ในการยกหางขึ้นเร็วลงเร็ว ไม่ต้องห่วง โอ้ค่อยๆว่างไงมันเร็วโพด นี่คือระบบหางแล้วครับเนาะ ยกขึ้นเรื่อยๆครับยกขึ้นหลายๆเที่ยว นี่คือระบบหางสุดยอดของระบบหางเนาะครับเนาะ เอาจะเทศให้พี่น้องเบิ่งหมด ทุกขั้นตอนแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาไล่ งาน ในการ มีผู้ใดแน่ที่สั่งจองเข้ามาเนาะครับเนาะ หางนี่สุดยอดนะครับเด้อรุ่นนี้ แล้วก็ชุดนี้ ไถดีเป็นพิเศษ ต้องย่อมรับต้องยกให้เขาแหละครับคันนี้กัน สีขาวเป็นรถนักบุญนะครับเป็นรถ คนใจบุญคนมักสีขาวสะอาด ตั้งพอในเพิ่นมักหลายที่แต่ใส่ราคาเข้าไปแล้วสิงามเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดเลยสวยจริงๆรถคันนี้ ผมก็เพิ่นอยากได้อยู่ครับเฮ็ดออกมาแล้วรู้สึกว่าสวยมากๆเลย พี่น้องก็จะเบิ่งไกลๆสวยมาก เครื่องนิ่มและเครื่อง155นี่สุดยอดจริงๆ สำหรับในการเทสแล้วก็ผ่านหมดนะครับแล้วก็มืออื่นเนาะครับเนาะที่โปรดติดตามด้วยครับเด้อมืออื่นผมสิ ได้ เทปในการทำงานของเพิ่นเด้อพี่น้องก็จะได้เห็นเด้อทำงานของเพิ่นรถคันสีขาวของพ่อนายนี่โอ้ยสวยอีหลี สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ สุดยอดจริงสวยของเพิ่นคือจังเพิ่นตั้งใจไว้ก็ เฮ็ดให้เต็มสปีดของช่างเนาะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปผมก็สิ รายงานของทาง ผู้เพิ่นได้สั่งจองเข้ามาเนาะครับเนาะทางใน ต้องมีช่างกันยังเฮ็ดงานปกตินะครับ ค่ำมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่ ก็ได้นำช่างจาก ไต้หวันหมดเลยครับประเทศไต้หวัน เขามาเฮ็ดอยู่นี่สองคนนะครับเด้อ บ่แม่นธรรมดา โอ้ เสื้อสีส้มทุกคนครับนะ ไป เลย ขอให้ช่างจากไต้หวันหมดเลย เขามาซอยสองรายนำกันสองท่านด้วยกัน ช่างฝีมือดีที่สุดเลย ที่ได้เขามาซอย แล้วก็งานเฮามันก็สิ ดีเยี่ยมนะพี่น้องเนาะ รายชื่อรายนามของผู้สั่งจองเข้ามาคือหนึ่งก็คือพ่อพรศักดิ์ สารบุญกาฬสินธุ์นะครับ สอง แม่วันดี รุ่งสว่าง อำเภอภูเวียง สาม พ่ออังคารดวงดี อำเภอท่าตูม สี่ พ่อไพฑูรย์จ้อกระโทก อำเภอโชคชัยโคราช ห้า พ่อเดชา บึงแจ มหาชนะชัย ยโสธรนะครับเนาะ หก พ่อเลิศ ล่อนน้อย จังหวัดอุดร เจ็ด พ่อแง่ผัน ชัยโกฏ แปด พ่อแสงจันทร์ วันสืบ สกลนคร เก้า พ่อตื้นมายุ่น พ่อตื้นมายุ่นนี่สกลนคร 10 พ่อดำ บ้านโพนทอง 11 พ่อไม้ตี ทองเจริญ สกลนคร 12 พ่ออภิชาติ ทองปาน คำเขื่อนแก้ว 13 ลูกค้านางข้อวัง ยโสธรนะครับ 13 ท่านไปแล้ว 14 ดาบบุญเลิศ ชัยศรียา ดาบบุญเลิศ ชัยศรียานี่เป็น ลูกค้าทางจังหวัดพัทลุงหมดเลยครับเด้อ ภาคใต้สุดของคุณเลยครับเด้อ ทางจังหวัดพัทลุง 15 พ่อทองใส ปัตไต นครพนม 16 พ่อแชมป์ อำเภอยางชุมน้อย 17 แม่ป้อม สามีลา อำเภอโพไซ อุบลเฮาเนาะครับเนาะ 17 ท่าน แล้วก็มื้อนี้ก็มีทาง อาจารย์ ท่านที่ 18 คืออาจารย์ทาง สุรินทร์เพิ่นได้มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ สิได้สั่งจอง แต่ผมก็สิได้ส่งหมายเลขบัญชีไปเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็จั่งค่อยคุยกัน โอ้ย สวยงามแท้ๆ รถคันนี้ เป็นอยู่เดี๋ยวนี้มันอยู่ได้ 18 19 คิวแล้วครับ ที่ว่าบ่ลงก็มี ที่เพิ่น เขามาจองมาตั้งหากยังบ่ทันได้เขาในสมุดเล่มใหญ่ของเขาก็มีเนาะครับเนาะจะได้ก็ฝากไว้นะครับเด้อสุดยอดรถคันนี้เป็นรถเต็มสูบเต็มแบบนะครับเด้อ สวยงามมากๆเลย แต่ผู้เฮ็ดก็ยังชื่นชมน้ำตาไหลนะครับสวยจริงๆเอ้า อีกมืออื่นก็จะได้เห็นการทำงานของเพิ่นนะครับเด้อ ผมก็จะเชียร์คันนี้ซะก่อนเพราะว่ามันเต็มสูบเต็มรูปแบบสวยแล้วก็เหลือราคาใส่กับไปดีสุดยอดจริงๆเอาเขาจะค่อยเคลื่อนเข้ามาทางนี้ก็ทางนี้ก็เฮ็ดสีสันเป็นปกติขึ้นมาแล้วจังไดก็ฝากไว้ด้วยเด้อครับเด้อครับเด้อ แฟนๆ FC ผู้ติดตามผู้ยังบ่ทันติดตามก็ให้ติดตาม จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของทางค่ายถวิล ภูศรีของเฮาเบอร์โทรศัพท์ก็0632561342 0632561342คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยฝากไว้อย่าลืมค่ายถวิล ภูศรีนะครับเด้อสวัสดีครับ